ตกลง คุณมีอะไรจะแก้ตัวไหม
แก้เรื่องอะไร
เรื่องไก่
แก้ทำไมมันก็ดีอยู่แล้วนะ
ดีอยู่แล้วเหรอ คุณกำลังปิดบังข้อมูลอะไรอยู่ ในนี้คืออะไร
ไม่มีอะไร
เปิดออกมา
ไม่เปิด
เปิดออกมา
ไม่เปิด
เปิดออกมา คุณซื้อไก่ จากฟาร์มที่ใส่ใจไก่หรือเปล่าเนี่ย ผู้พัน ผู้พัน คุณซื้อไก่ จากฟาร์มที่ใส่ใจไก่หรือเปล่า
ทำไมแล้วคุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่าฮะ
ก็เลี้ยงแบบนี้มันไม่ได้มาตรฐาน
โอ้ยคุณเอ้ยเขาก็เลี้ยงแบบนี้จริงๆคุณเชื่อผมสิ ไม่จริง ผมยืนยันได้ว่ามาตรฐานที่ดีควรเป็นอย่างไร ฟาร์มไก่ที่ดีควรเป็นแบบนี้ one
ฟาร์มมีพื้นที่เพียงพอ ไก่ได้คุ้ยเขี่ย กระพือปีก
two
เป็นสายพันธุ์ที่ไม่เร่งโต
three
ไก่ได้รับแสงธรรมชาติ มีอุปกรณ์ที่ช่วยให้ไก่มีสุขภาพกายและใจที่ดี
four
เช่นแกลบ คอนเกาะ
เพราะอย่างนี้ เราจึงได้มาตรฐานสูงสุด เฮ้
แล้วของคุณนะผู้พัน อุ๊ย
ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ผมขอตัวก่อนนะ
เดี๋ยวก่อน คุณรู้ไหม ว่าข้างในนี้ มีข้อมูลอะไร เฮ้ยผู้พัน สรุปแล้ว คุณมีข้อมูลอะไรที่เปิดเผยได้บ้าง